สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทางฟังเล่าฟังไทยและกะต่างประเทศมื้อนี้กะสบายดีย่ามแรงๆพี่น้องมื้อนี้ส่อคำกะยูให้ยูหน้าเนาะมาเกิดเป็ดเกิดไกล้ตอนแรงๆเนาะพี่น้องตอนนี้กะพูงง่แล้วเรียบร้อยแล้วกะมาเกิดเป็ดเกิดไกล้เนาะตอนนี้กะกำลังซีไปหาตักน้ำเนาะอันเพราะว่าน้ำอยู่ในอันสร้างเพลงส่อคำนะนะพี่น้องมันมันแปลว่า สู้โบยอหันอ่อกน่อยอ่อ,อกัก็เลยสิดไปตพปปัพุ่งล่ะเพลงซอฟเบปซี่พละพี่น้องตักน้ำมาหันเธอเป็ดเธอใกล้พี่น้องเลยอันตอนนี้ไก่กับพ้มหัเน่ยอยู่พี่น้องเยอะกินอันห่ำแล้วไก่กับทำแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้นทำแล้วพี่น้องหามวงแรงแล้วเดี๋ยวเราไปตักน้ำเกลือไก่กันพี่น้องไปกันเลย ก่อนนะทุกคนแล้วเขาจะไปเจอไก่เจอเป็ดนี่นราเคยกินนมด้วเต้าแล้วล่ะย่านุ่มเลยกามากินน้ำด้วเตา้เตากีนเก้า ชาวข้ากับพี่น้องนะเยอะข้าแล้วคขาเลยเนาะยังโบทันขึ้นมาำมืดได้พี่น้องคขามืดคักเพิ่นขึ้นมามืดนะไก่เดี๋ยวข้าก็ขึ้นมาเท่านี้ละง่อยลังแม่ตัวนั้นเฮงคักเดีย๋ยวจะไปตั้งนะตั้งอยู่เทงสาวเป๊ปซี่น้อพี่น้องอันอยู่พี่ผัดสูบเนาะไหวเห็นไอ้ไนะอหลายพร้อมโบมือปันไดเห็นไหพี่น้องอยู่เทงสาวข้าโอ้ยคอยมานานอ้อน้ำกะ ยังโมปีเพิ่มมาหน้าเนาะเท่งไทเพิ่นมิดอิ่มซิมอยู่ไข่ตู้ก่อนพี่น้องน,นั่นอ้อน้ำซางสาค้ำพันอ้อขอไห้เห็นหอน้ำซางแล้วพี่น้องตอนนี้ได้มาหอดเลยสุกน้ำก่อนบนี มาเลยพี่น้องเชื่อเชือเอาน้ำซื้อก่าอ,อย่าเผาอ่ะขี้เยอกระตุกลงอย่าเพาวกะกๆะกถ้า,ๆๆๆาุนห้ามกนมีแต่ขี้เยอห้ามกอนงานฟ้าแต่เยอะเบิงๆๆ้งเบ ペットによる子もん、フィナ 哎呀，我那样不看嘛，大孔雀呢？孔雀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  ยังบ่ามาามืดซ้ำพี่น้องเอ้ยค้ำมืดคักอะไรได้จังมานะตัวยิ่งยิ่งแล้วนะสุรานะมาแต่ตัวน้อยๆมืดคักกูและจังมาแต่เว้นซ้ำนี่นะยังบ่ามาามืดเป็ดผัดยูเพิร์นพี่น้องเอ้ยเล้งยูเพิร์นเป็ดไก่นี่แต่เล้งไก่กับเป็ดกับปลายอยู่นะส่งตัวไก่กับยังบ่ามาามืดซ้ำ ใกล้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้กะสียอันเกมเครื่องมือเห้กนแหละพี่น้องเอยกับน้องเอแลวกะ็อิเมเพ่นยัอชนะขำชี้รถกับน้องเอเนาะพี่น้องทายอยู่รถแล้วพี่น้องอัดประตูก่อนเนาะยันงูรักเฮ่ากลางคืนบางบางเจ้าข้ากับบริพุทธได้งูมาเหาาทงนะน้องเอทาอยู่รถแล้วพี่น้องอ ตอนแรกขี่รดออกมาฮะนะมือสาวนี่เทาหอยางมากกับน้องเอโรดบลลุขึ้นขึ้นพานไหวปะน,นางน้องเอกะพากันขี่รลดลัดทงหน้ามาพี่นออ้อยกินน้ำแล้วน้องเอหึกินแล้วบ่น้ำนี่กินบ่น้ำนี่หืกินบ่ลุกน้ำมากินยาเสยสะเป็นที่ละ ซวคัมกบมา,าเทิรนแล้วพี่น้องซิมาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยแบบนี้สิมาเฮ็ดยูเฮ็ดกินนึ่นนงผักกระลำพี่น้องสิ่นึ่งผักกะลำจ้ำแจ้วประแดะนาะพี่น้องแต่นี้กระค้างมอน,นึงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารแรงเข้ากะมาล้างผักกระลำก่อนพี่น้องคนอื่นเปสิบห้าก่อนน้ะพี่น้อง หนึ่งพักกะหล่ำจ้ำแจ่วประแดะพี่น้องเ็ดแจ่วประเดะกินซ้ำว่าจะปิดมะเขือมาอันหนึ่งเสืออ้อใยละเต็มแล้วเต็มหมดแล้วเอาฝาหม้อคือเรียบร้อยเนาะพี่น้องจังนี้จังน้อยจังซุกพี่น้องเอ้ยบ่เฮิงปลาเลือดหนึ่งพัก วันนี้กะสิมาอันเสพมาคิดมาจีมาคิดก่อนพี่น้องเอ้ยจีมาคิดตามก่อนบบดนี้เนาะพี่น้องมาคิดก่อนลานอนแล้วมึงเอะกะจะนอนแล้วอาหารเล่นพี่น้องคอยเม็ดกับน้องเอกอะอยู่เนึ่งพี่น้องตอนนี้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องมื่อนี้กะอากาศหอมหอนพี่น้องเอ้บางสักคำหอนอร่อยอร่อยมื่อนี้พี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ตรงข้มกับไอไอแดดสรุปสรุปอยู่อากาศหอมเนื้ออะไรเนื้อเอ๊ตัวยีโรมี่บอล โลมีบะลูกจะได้ได้น้องเอ๋น้องเอ๋เธอโลมีเธอพี่น้องเอซื้อมีเฮออันน้องเอ๋สองห่ออันนี้นะห่อห้าพันกีบเด็ดพี่น้องตะเก้าวนะห่อสองพันกีบเดี๋ยวนี้นะห่อห้าพันเลยมีกันซื้อได้เป็นกิโลมีพะน้องเอ๋โลเดี๋ยวนี้บ่แม่โลเดี๋ยวนี้บ่กโกงง้อหนึ่งทักเขาก่อนแล้วสั้ ปงหม้อนึงพ <sy> <formal> ักซิก่อนได้โลมี่เพิ่มอีกนี่อ้ายอึอย่านอยไดอะเด้อนงหม้อกักกะล่ํากะยังบ่ทันสุกเนาะพี่น้องแต่ว่าปงก่อนหั่นน่ะสิมาโลมีน้องเอิก่อน น้องเองเยอะกิโลมีตอนนี้กำลังต้มน้ำพี่น้องเอยซื้อมีสองห่อแพงพี่น้องเอ,อมีเดี๋ยวนีกว้กะห่อห้าพันห้าพันกีตะเกีรซื้อห่อสองพันนึ่งพักรํำกับซุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่เป็นตาแซบได้พี่น้องกินกับเจวปลาแดพี่น้องดีเจวเขากะ น้องเอก็เมะกินก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยซอขคามชิได้กินผู้เดียวและะ้วันนี้มาเด้อพี่น้องกินน้ำซอขคามเดอ้อเนี่ยหนึ่งหักซุกพี่น้องเอ้ยมากมากินน้ำกันพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวนองกันเด้อเล่นเล่พักเลกพักพี่น้องนี่มาน้องเอมากี่นี่มาเด้อเม่กินที่มาจะมาพักละบอกคืนบ่เลกพักเลยดูไปคนเดีวยดวย กล yeah well, e. I mean ah. ังจำแก้วแล้วเอจะกินมีเอไม่เกินมีคบุ๊ค โอเคน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้สองข้ามจ้ะชีขอจบไว้สำเนียงละน้องพี่น้องต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสองข้ามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้่อสองข้ามทิ้คลิปในตอนต่อไปในการฝากเป็นโฆษณาให้่อสองข้ามเด้อพี่น้องเพราะสองข้มีรายได้ในการเฮ็ดคลิปสำหรับคลิปนี้จ้ะจบสำนียงละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย